สมาชิกถามมาดอกมะม่วงมีใบอ่อนแซมออกมาด้วยจะติดผลหรือไม่วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็มาทำเรื่องราวเกี่ยวกับมะม่วงนะครับเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งคำถามที่ผม ได้จดออกมานะครับก็คือสมาชิกก็ถามมาว่ามะม่วงเนี่ยแทงช่อดอกมาแล้วบางกิ่งเนี่ยก็ยังมียอดอ่อนออกมาด้วยนะครับก็เลยถามผมมาว่า กิ่งที่แทงยอดอ่อนออกมาจะมีโอกาสที่จะติดลูกหรือไม่นะครับ ผมต้องอธิบายโดยรวมเกี่ยวกับต้นมะม่วงก่อนนะครับว่าต้นมะม่วงเนี่ยถ้าเราเห็น1ต้นโอเคครับมันก็มีหลายกิ่งที่แตกแขนงออกไปแล้วบางครั้งเนี่ยในการที่จะติดผลนะครับ ทุกกิ่งอาจจะไม่ได้มีช่อดอก ทุก กิ่งนะครับบางท่านอาจจะเจอว่ามันมีเป็นใบอ่อนออกมานะครับหรือเป็นกรณีที่มีใบอ่อนแซมมากับดอกนะครับบางคนก็มองแล้วว่าเป็นกังวลนะครับว่า อ้าวมันแทงใบอ่อนออกมาแบบนี้มันจะมีโอกาสที่จะติดผลให้เราไหมนะครับ ต้องตอบออกเป็น2ประเด็นก่อนนะครับว่า ประเด็นแรกคือเกิดจากการสะสมอาหารนะครับ ที่แต่ละกิ่งเนี่ยมันไม่เท่ากันไม่เพียงพอนะครับ ในการที่เราจะดูแลมะม่วงนะครับตั้งแต่ต้นฤดูมาก็เหมือนที่ผมเคยบอกไว้ว่าเราต้องใส่ปุ๋ยนะครับให้ถูกต้องตามช่วงอายุนะครับดังนั้นเมื่อ ปีนี้นะครับไม่ติดเราก็ต้องทำการบำรุงใหม่ไม่ใช่ปล่อยนะครับแล้วก็รอปีหน้าให้มันติดดอกอีกมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะทำให้มันไม่สามารถที่จะติดผลได้นะครับ ดังนั้นเมื่อถ้าปีนี้นะครับ เรา ไม่มีมะม่วงแทงช่อดอกออกมานะครับ ปีหน้าหรือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือท่านต้องกลับมาบำรุงต้นมะม่วงโดยการที่ ถ้าเขาไม่ติดดอกแล้วนะครับเราก็ให้บำรุงเขาเลยนะครับเพื่อที่ จะไปลุ้นของปีหน้านะครับว่า ถ้าเราเลี้ยงเขาดีนะครับการสะสมอาหารที่เพียงพอนะครับปีหน้าก็จะแทงช่อดอกเหมือนต้นด้านหลังผมปุ๋ยที่ควรจะต้องให้นะครับก็จะเป็นสูตร 25-77 ไปเลยนะครับหรือเป็นสูตรเสมอ 15-15-15 นะครับ บวกกับปุ๋ยหมักนะครับหรือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะครับ ใส่บำรุงไปเลยให้ใบเขาเขียวเข้มตลอดทั้งปีมียอดใหม่แตกออกมาอันนี้คือข้อที่1ก็คือเกิดจากสาเหตุการสะสมอาหารไม่เพียงพอรวมไปทั้ง การที่ ต้นนั้นๆไม่ติดดอกด้วยนะครับสามารถที่จะแก้ไขได้เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าการที่มันมีใบอ่อนแซมมาแล้วก็มีดอกแซมมาด้วยเนี่ยก็คือในแต่ละกิ่งมันได้สารอาหารไม่เท่ากันซึ่งถ้าเราบำรุงนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นมาเหมือนที่ผมบอกนะครับจนมาถึงช่วงมีดอกเนี่ยแล้วเราก็บำรุงช่วงที่มีดอกอีกเนี่ย เราก็จะทำให้มะม่วงของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะติดดอก ติดผลนะครับทำให้เราเนี่ยมีมะม่วงเอาไว้รับประทานนะครับ สาเหตุที่2นะครับก็คือ การที่มะม่วงเนี่ย มีแทง ใบอ่อนมาด้วยแล้วก็มีแทงดอกมาด้วยอันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งคือ ดินของเราเนี่ยมันยังมีไนโตรเจนอยู่หมายถึงว่าความชื้นในดินเนี่ยยังมีอยู่นะครับยังไม่ได้ถึงกับขั้นแห่งว่าแห้งไปนะครับแล้วก็ปะทะความหนาวจนทำให้มะม่วงเนี่ยมันแทงช่อมาไวนะครับอย่างสวนของผมเนี่ย พอเริ่มเข้าสู่ หนาวนะครับก็คือประมาณวันที่11หรือ12ตุลาคมนะครับหลังจากที่ผมบอกว่าผมไปทะเลแล้วผมกลับมาแล้วเสียงหายเนี่ยมาเจอที่บ้านคือ หนาว17องศาเลยนั่นคือหนาวทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็ ทำให้มะม่วงของสวนของเราเนี่ย ที่ได้มีการ บำรุงเขาตั้งแต่ต้นปีมาพอถึงช่วงที่หนาวจัดนะครับแล้วก็ฝนทิ้งช่วงไปแล้วนะครับดินแตกระแหงดินแห้งไม่เคยให้น้ำเลยนะครับแล้วก็ มะม่วงของเราเนี่ยก็แทงดอกออกมานะครับต้องบอกว่า จะให้สมบูรณ์เหมือนต้นด้านหลังเนี่ย เราก็ทำตามที่เราได้บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นก็คือให้ปุ๋ยให้เพียงพอนะครับพอถึงช่วง ก็มาดูแลตามวิธีที่ผมแนะนำไปก็จะได้เป็นช่อดอกมะม่วงที่ออกมาสะพรั่งเต็มต้นแบบนี้เลยนะครับ สาเหตุที่2บอกไปแล้วนะครับก็คือ ในดินยังมีไนโตรเจนหลงเหลืออยู่ก็คือความชื้นมีเขาเรียกว่าดินยังไม่แห้งพอซึ่งโอกาสยอดที่เป็นใบอ่อนจะติดดอกไหมต้องบอกว่าถ้าเราไม่หวังดีจนเกินไปเอาน้ำไปใส่มันนะครับ ให้มันแฉะให้มันขังนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะ แตก เขาเรียกว่าช่อดอกออกมาแต่จะเป็นรุ่นหลังจากที่ ช่ออื่นๆเขาบานไปแล้วรุ่นนี้ก็จะแทงช่อดอกออกมานะครับแล้วก็จะเป็นมะม่วงอีกรุ่นหนึ่งนะครับอยู่ในต้นเดียวกันดังนั้นในหนึ่งต้นเนี่ยก็จะมีมะม่วงทั้งรุ่นแรกที่ออกดอกมาแล้วนะครับแล้วก็รุ่น2ที่เกิดจากการที่เรียกว่าแทงใบอ่อนมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ติดดอกไอ้รุ่นนี้จะตามหลังมาก็จะมีมะม่วงที่อยู่ในต้นนะครับมี2รุ่นนะครับอันนี้ก็มาสรุป ให้กับสมาชิกที่ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับสำหรับการที่มีความกังวลเกี่ยวกับการที่มะม่วงนะครับ คนอื่นเขาแทงช่อดอกมาแล้วนะครับแล้วก็บ้านตัวเองยังไม่แทงนะครับกับอีกคนนึงก็คือแทงช่อมาบ้างแล้วก็มีใบอ่อนมาบ้างก็เลยอยากรู้ว่าในต้นนี้นะครับมันจะติดดอกทั้งหมดไหมวันนี้ผมก็มาสรุปให้ฟังแล้วนะครับรวมทั้งประสบการณ์ที่เอามาแชร์เนี่ยก็คือเอามาฝากท่านอื่นด้วยนะครับที่เป็นสมาชิกที่ติดตามรายการเราอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับท่านใดที่ดูแล้วนะครับ ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ